ค่ะวันนี้นะคะช่วงงานตลาดอาริยะของเรานะคะที่ราชธานีอโศกนะคะวันอาทิตย์ที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะเราจัดงานตลาดอาริยะสินค้าราคาถูกนะคะที่บวรราชธานีอโศกนะคะอุบลราชธานีนะคะ
เดียวนะคะ
มีจัด
หนึ่ง มีคนถาม
สามวันนะคะตั้งแต่วันนี้วันที่
บาทเดียวทำยังไง
สิบสาม ถึงวันที่ สิบห้า
กติกาเรามาบอกอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เมษายนนะคะ พี่น้องสามารถมา
กติกาคือขึ้นมาเต้นมาร้องมารำร่วมกับเรานะคะ
ร่วมกิจกรรมนี้ได้มาซื้อสินค้าราคาถูกมารับประทานอาหารนะคะ
แล้วก็ ไหม หนึ่งบาทนะคะ
อาหารราคาจานละหนึ่งบาทนะคะสามารถมาได้ทันทีนะคะ
บนเวที
ที่ได้รับชมข้อมูลข่าวสารจากการถ่ายทอดสดนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นช่องทาง
ค่ะ
ต่างๆนะคะในชื่อหมอเขียวแฟนคลับบุญนิยม
ค่ะได้ค่ะ
นะคะ แล้วก็กองทัพธรรม
ค่ะนะคะด้านหน้าเวทีของเรานะคะ ก็จะมีน้ำตาลกระติกน้ำแล้วก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้า
หมอเขียวทีวีนะคะ แล้วก็ในช่องทางอื่นๆแอป
ก็มีผ้าห่ม
สีฟ้าสีแดงสีดำอะไรก็ติดตามรับชมข่าวสารแล้วก็มาร่วม
มีเยอะ มากมายนะคะท่านผู้ชมที่เดินผ่านไปผ่านมานะคะถ้าท่านสนใจนะคะ
กิจกรรมมาซื้อสินค้าราคาถูกกันได้นะบัดนี้เลยนะคะ
ขอเชิญมาร่วมกิจกรรมบนเวที
ก็จะมี
ค่ะ
ของเราได้เลยนะคะ
ให้เลือกซื้อกันหลากหลายนะคะในส่วนของ
แต่ก่อนอื่นนะคะพี่เปีย ก่อนอื่นนะคะพี่เปีย
อาหารตลาดอาหารบาทเดียวนะคะเปิดบริการตั้งแต่
ที่อยู่บนเวทีนะคะอ่าเข้าแถวนะคะแม่แม่แม่
หกนาฬิกาสามสิบนาทีถึงสิบห้านาฬิกา
อ่าแม่จ๋า แม่จ๋าเข้าแถวให้หน่อยนะคะนี่เลยนะคะ
เป็นต้นไปนะคะจุดแลกคูปองก็มีนะคะอันนี้เป็นแถวแถวตลาด
ค่ะ ด้านนี้ก่อนแล้วกันนะคะคุณ ขออยู่หน้าคุณแม่บอกโอ้มาขออยู่หน้าคุณแม่มาจากไหน
อาหารนะคะ แลกคูปองแล้วก็มาซื้อสินค้าได้เลยนะคะเป็นเมนู
ไหว ไหวมาทุกปีไหมคะ
ผัดหมี่โคราชนะคะซึ่งเป็นมาประจำทุกปีและทุกงานอยู่แล้วที่บวรราชธานีอโศกของเรา
อ่าคุณแม่มาจับ อ่าเดี๋ยวเชิญนะคะเชิญจับเลยค่ะ
ตรงนู้นก็เป็นก๋วยจั๊บมีข้าวเหนียวส้มตำลาบนะคะตอนนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำของเด็กๆนะคะสัมมาสิกขาจากประถมอโศกนะค่อนข้างจะได้รับความสนใจในการที่จะรับประทานเมนูนี้นะ
ด้านไหนคะเชิญต้องไปจับด้านไหน พร้อมหรือยังคะคุณแม่พร้อมกันหรือยังคะ
วันนี้ค่ะ
จัดไปนะคะ
สินค้าอื่นๆสินค้าใช้ประจำชีวิตประจำวันพี่น้องก็เลือกซื้อกันเป็นส่วนใหญ่แล้วนะคะหลายท่านก็มาตั้งแต่เช้านะคะหกโมงก็มาถึงพื้นที่ภายในอาคารบวรกันแล้วนะคะในส่วนตรงนี้ก็เป็นร้านข้าวแกง อาหารหลายเมนูนะคะ มีผัดผักนะคะมีผัดมาม่าผัดข้าวกันนะคะ หลายท่านก็เลือกซื้อ ตามความต้องการ ในการรับประทาน ให้เหมาะสมกับแต่ละท่านได้มีส้มตำมีผลไม้จำหน่ายด้วยนะคะ
ช่วยพ่อแม่พี่น้อง
ตลาด
ลดต้นทุนการผลิตได้อย่างดีมากเลยทีเดียวนะคะ
ตลาดสินค้าอื่นๆก็มีตลาดต้นไม้นะคะปุ๋ยก็มีนะคะปุ๋ยในการทำกสิกรรมในส่วนของเวทีด้านหน้าอาคารเราก็จะมี บัญชีการแสดงการแสดงการแสดงนะคะของเด็กๆแล้วก็ผู้ใหญ่นะคะที่ภายในชุมชนของเราแล้วก็บวรอื่นๆก็มาร่วมกิจกรรมในงานนี้กันนะคะ ใหญ่ก็จะซื้อสินค้ากันได้แล้ว หลายๆ หลายๆสินค้าในปีนี้จะเห็นเด่นชัดก็มีถังน้ำที่เห็นถือไปด้านหน้าค่ะได้รับความสนใจจากพี่น้องอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็ถุงนะคะถุงใส่ข้าวเนี่ยอย่างที่เห็นนี้ก็ปีนี้ก็ได้รับความสนใจเพราะว่าราคาขายในนี้นะคะสามใบละสองบาทแต่ภายในตลาดด้านนอกตลาดท้องตลาดทั่วไปขายใบละสามบาทใบละห้าบาทนะคะความต่างของราคาสามบาทเลยนะคะ อันนี้เป็นส่วนของเวทีนะคะ และมีการแสดงของญาติธรรมพี่น้องเรา อันนี้สินค้าที่เลือกซื้อกันนะคะ ด้านหน้าจะเป็นน้ำนะคะน้ำหลากหลายเมนูนะคะให้เลือกซื้อ ราคาก็ไม่แพงอันนี้เป็นป๊อปคอร์นนะคะข้าวโพดคั่วของเราก็ได้รับความสนใจ เมนูนี้ทุกงานเลยนะคะที่จำหน่ายนะคะ น้ำน้ำน้ำดื่มของบ้านลาดนะคะขายขวดละสองบาทนะคะ จากปกติในร้านค้าทั่วไปไม่ต่ำกว่าห้าบาทขึ้นไปนะคะมาดูเด็กๆนี่ค่ะ มีน้ำเปล่า เป็นน้ำดื่ม <laughs> ส่วนน้ำดื่มของบ้านลาดรสชาติดีมากเป็นน้ำที่มีคุณภาพสูงมากเลยนะคะนี่มาเติมมาได้เลยนะคะมีโอเลี้ยงนะคะมีอัญชันนะคะที่จะมาเติมกันนะคะ
อันดับแรกเลยนะคะขอประกาศนะคะน่าจะรอมากี่นาทีแล้วนะคะ
อัญชันมะนาวด้วยนะคะน้ำมะตูมนะคะ
ขอเชิญคุณดวงจันทร์ดวงเสมอนะคะ
มีแก้วอย่างที่เห็นหรือท่านใดมีภาชนะก็สามารถมาซื้อ
มาที่ข้างเวทีตอนนี้ได้เลยนะคะ อยู่หน้าของท่านรออยู่ค่ะ
น้ำแข็งแล้วก็เติมซื้อจ่ายเงินครั้งเดียวแล้วก็เติมได้ตลอดเลยนะคะแก้วอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
จับจ่ายซื้อของอยู่ด้านไหนอยู่ทางไหนนะคะ
ราคา แก้วละสิบบาทนะคะเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยสิบบาทเติมได้ตลอดเลยนะคะไม่ว่าจะวันนี้หรือวันต่อๆไปนะคะมีเพียงแก้วเดียว
ข้างเวทีณเวลานี้ด้วยนะคะ ค่ะ
ก่อนที่จะ
หรือภาชนะเดียวก็ได้นะคะดูแถว
เราก่อนที่จะจับฉลาก
ค่ะ
แถวน้ำนะคะ
เรามีคำถามเล็กๆน้อยๆนะคะ
ค่ะ
ซึ่งนึ่งข้าวก็ได้รับความสนใจมากนะคะเมื่อวาน
คุณแม่ คุณแม่คะให้
<laughs> หมอนหมอนหมอนก็จำหน่ายดีทุกปีเลยนะคะ
อ่าเข้าถามได้เลยนะคะคุณแม่คะหันหน้าไปทางด้านโน้นเลยนะคะ
นี่ ส่วนนี้ส่วนน้ำนะคะ
คุณแม่ได้อะไรบ้างคะมางานนี้
ได้รับความสนใจแล้วก็เป็นที่ต้องการในอากาศช่วงนี้เริ่มจะร้อนแล้วแล้วก็พี่น้องก็ไปซื้อสินค้ามาจนเหนื่อยกันแล้ว
คุณแม่รู้สึกยังไงบ้างคะกับงานตลาดตลาดอาริยะค่ะ
มาอยู่สู่จุดนี้จุดอาหารก็จะเริ่มขายได้กันแล้วนะ
ตลาดอาริยาเหรอคะเปิดให้คนดีมากค่ะ เพราะว่าคนสิได้มาจับใจสื่อสอย
อันนี้นะคะ หลายท่านก็
ของแล้วก็ราคาถูก
นำไปไว้ที่รถแล้วกันแล้วนะคะ
ขอบคุณมากค่ะคุณแม่ค่ะเชิญด้านนี้ได้เลย
มาเป็นครอบครัวก็เยอะนะคะ
คุณแม่ท่านต่อไป
มาส่วนใหญ่จะมากัน
คุณแม่ท่านต่อไปนะคะท่านถัดมานะคะ
เป็นกลุ่มหมู่กลุ่ม
ขอเชิญอาแป้ง
ยังค่ะ
คำถามสักหนึ่งคำถามค่ะให้กับคุณแม่
ไปไหนอ่ะ อ๋ออันเนี้ยพี่น้องอ๋ออันเนี้ย
จดจ่อเลยเนาะ
มาพี่น้องอ๋ออันเนี้ย
จดจ่อเลยเนาะ
มาพี่น้องอ๋ออันเนี้ย
จดจ่อเลยเนาะ
มา
ถามแล้วถ้าตอบได้จะได้รางวัลใช่ไหม
นี่มาด้วยกันนะคะ
ใช่ค่ะ
เด็กๆเราจะเห็นเด็กๆมาผู้ปกครองในช่วงโรงเรียนปิดด้วยนะคะ
เออเนาะ
ก็มาเป็น
ให้ติ๊กก่อน
มาเป็นอีกหนึ่งกำลังนะคะสำหรับเพราะว่า ดูแล อย่าง ถือว่า เราจะ เราจะไปเข้า หนึ่ง เป็นระเบียบ การ
ค่ะโอ
ทุกปีแล้วแต่ละปีนั้นได้
้
ที่จะ
อะไรปีนี้ได้อะไรไปแล้วคะ
ให้เป็นระเบียบแล้วก็ซื้อสินค้าได้สะดวกมากขึ้นก็คือเข้าแถวนะคะ แล้วก็สินค้าหลายๆอย่างก็
แม่รู้สึกยังไงบ้างคะเกี่ยวกับการจัดงานตลาดอาริยะทุกครั้ง
เรากำหนดไว้ว่าแต่ละท่านซื้อได้จำนวนกี่ชิ้นนะคะ
ดีค่ะมีความสุข
อันนี้บนเวที รู้สึกว่าจะเป็นให้ผู้ที่มาร่วมในงานได้ร่วมได้ร่วมกิจกรรม แล้วก็อาจจะเป็นสินค้าราคาบาทเดียวนะคะ
คุณแม่คะ
ที่เราเห็นเนี่ยค่ะ
เอาค่ะคุณแม่คะคุณแม่มาจากที่ไหนคะ
เป็นช่วงของกิจกรรมบนเวทีนะคะ
วารินนะคะคุณแม่มาทุกปีไหมคะ
สินค้าราคาพิเศษนะคะ น่าจะที่โชว์โชว์ที่เห็นเห็นกันเนี่ยค่ะ
ปีนี้คุณแม่ได้อะไรบ้างแล้วคะ เครื่องเกษตรเช่น
มีส่วนให้นั่งพักหลายๆจุดนะคะ
เกี่ยว
นี่
คอน แล้วก็ มี อะไรมีเรื่อย
ค่ะ
แล้วที่บ้านคุณแม่นี่ปลูกพืชผักสวนครัวอะไรไว้ทานเองบ้างคะ
ส่วนใหญ่ก็ วันนี้เพียงพอแล้วก็อาจจะกลับไปก่อนแล้วก็พรุ่งนี้มาใหม่ได้นะคะ อยู่ที่แต่ละท่านประมาณการแล้วนะคะ ของแต่ละครอบครัวนะคะ
ขอบคุณมากค่ะคุณแม่คะเอาเลยค่ะ
แล้วที่นี่ก็มี น้ำตกให้
อาลงแล้วว่านะ
ไป
มันมืดแล้วเอาละค่ะเรายังสนุกเต็มที่
เด็กๆไปเล่น ระบายความร้อนแล้วก็พักผ่อนผู้ใหญ่ก็สามารถไปรับความเย็นจาก
เรา หยุดไม่ได้นะจะต้องต่อไปนะคะ
น้ำได้นะคะเราสร้างไว้พระครูสมณโพธิรักษ์ก็
แล้ว เอ่อ คือ เพลงจะขึ้นนะคะคุณเริ่มจากคุณลุงท่านนี้นะคะ
มี
ก็เต้น
จัดสร้างเพื่อที่จะให้บุตรหลานแล้วก็
เริ่มก่อน
เยาวชนนะคะ ลูกหลานพ่อครูได้มา
ค่ะ
พักผ่อนนะคะ แล้วก็มาร่วมกิจกรรมภายในวัดในบวรของเรานะคะและเป็นการเริ่มต้นเรียนรู้ชีวิตภายในชุมชนของเราได้เป็นอย่างดีนะคะ อันนี้กิจกรรมบนเวทีค่ะ ก็ให้ความเป็นกันเองกับพี่น้องที่มาภายในความเป็นกันเองกับพี่น้องที่มาภายในบวรของเรานะคะ จุดนี้จุดตรงห้างร้านมันก็จะเป็นสินค้า ราคาถูก บาทค่ะ อันนี้ตลาดอาริยะในโลกแห่งความอลวนนะคะ จะสันติลงได้ก็ด้วยผู้รับและผู้ให้นะคะ โดยผู้รับ ก็รับแต่เพียงพอดีนะคะ ทั้งรู้สึกนะคะ เป็นหนี้และบุญคุณผู้ให้ และมีปัญญารู้ทุกข์ของการรับไว้ ผู้ให้ก็รู้สึกเป็นหนี้บุญคุณผู้รับ ทั้งรู้จักใช้ปัญญาในการให้ และเห็นโทษภัยของการเก็บสะสมหอบ หอบหวงกักตุนไว้ นี้แหละคือทางสายเดียวที่จะค้ำจุนโลกให้สงบร่มเย็นสันติโดยแท้นะคะ เป็นคำสอนของพระครูสมณโพธิรักษ์เรานะคะ นี่ภาพบรรยากาศโดยรวมของพื้นที่ตลาดอาริยะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของเรานะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูตรงจุดนี้นะคะ ว่ามีสินค้าอะไรบ้างกันนะคะ เราก็จะหาทางเข้าก่อนนะคะ ก็เป็นความยินดีอย่างยิ่งนะคะ ที่จะมีพี่น้องภายนอกชุมชนเราเข้ามาเรียนรู้มาศึกษาหรือมาซื้อสินค้ามาเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตของเรานะคะ ราชธานีอโศกค่ะ ชีวิตที่อยู่แบบเรียบง่ายพอเพียงพึ่งตนเป็นหลักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านอาหาร ด้านการสินค้า ด้านอาหารมังสวิรัติ สินค้าราคาถูกต่างๆ กสิกรรมไร้สารพิษต่างๆนะคะ ด้านนู้นก็เป็นน้ำตกนะคะ ที่จะให้ไปพักผ่อนกันได้นะคะคลายร้อนกันได้นะคะ นี่ตัวละหนึ่งบาทนะคะ ตลาดเสื้อผ้านะคะ สินค้าใช้แล้วนะคะ หรือพี่น้องหลายท่านก็นำมาแบ่งปัน แล้วก็ในโอกาสในค่ะ ในโอกาสแบบนี้นะคะ ก็จะนำมาจำหน่ายในราคาถูกมากเลยนะคะ เป็นการเอื้อกันและกันในสถานการณ์วิกฤตของโลกเราณเวลานี้นะคะ เนี่ยมีหลากหลายรูปแบบนะคะ แต่ละท่านก็สามารถมาเลือกได้นะคะ ไปใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันของตนเองก็ยังได้เลยนะคะ อยู่ที่ว่ามีโอกาสได้มาพบเจอกันหรือไม่นะคะ อันนี้ในส่วนของตลาดนะคะ เป็นตลาดเครื่องพลาสติก แล้วก็หลายๆสินค้านะคะ ทางเข้าอยู่ด้านโน้นนะคะ ก็มีการจัดแบ่งปันกำหนดในการเข้าในแต่ละรอบด้วยนะคะ เป็นเครื่องสินค้าพลาสติกเป็นหลักนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้านะคะ ว่าเป็นอย่างไร ก็มีพี่น้องมาให้ความสนใจกับสินค้าเสื้อผ้าราคาถูก ภาพโดยรวมของบนเวทีณเวลานี้นะคะ อันนี้ซื้อหมอนเป็นหลักนะคะ เราจะเห็นว่าแต่ละครอบครัวแต่ละท่านในความต้องการที่จะซื้อสินค้าหรือเพิ่มเติมในวิถีชีวิตประจำวันก็มีความหลากหลายนะคะ ไปดูด้านในกันนะคะเชิญค่ะ อันนี้เป็นผ้าเช็ดเท้านะคะ หลากหลายรูปแบบหลากหลายสีเลยนะคะ เครื่องพลาสติกก็มีหลายอย่างนะคะ หลายสินค้า มีข้าวจำหน่ายด้วยนะคะ
เดียวนะคะ บาทเดียวจริงๆนะคะเนี่ยคุณแม่จากตลาดได้คุณแม่รู้สึกยังไงบ้างคะดีใจค่ะดีใจลูก
สินค้าวิถีชีวิตประจำวันเลยนะคะแต่ละท่านเครื่องพลาสติกก็เป็นที่ นิยมของพี่น้องเรา
โอ้อยากได้ที่นอน
อันนี้อันนี้พี่น้องแพทย์วิถีธรรมก็มาช่วยในส่วน ในส่วนของร้านดูแล
รอ
การชำระ
พี่
จุดชำระเงินนะคะ
คะคุณแม่รู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีใจมากนะคะ
ท่านผู้ชมที่เดินผ่านไปผ่านมาด้านนี้เลยค่ะว่า
อำนวยความสะดวกในการจ่ายเงินนะคะ
คุณแม่ได้บาทเดียว
สินค้าโดยรวมก็จะเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ เครื่องพลาสติก
นะคะ อย่างนี้นะคะกลับบ้านไปสอบถามเอ้าซื้อมากี่บาทตอบบาทเดียวพี่เปียว่าเขาจะเชื่อไหมคะ
งงค่ะไม่จริงโกหกอะไร
นี่ปล่อยคนเข้ามาแล้วนะคะ
อ่
อย่างนี้นะคะ
แต่ละรอบ
า
แต่ที่นี่เราให้ได้ของจริงนะคะ
นะคะ
ท่านผู้ชมที่เดินผ่านไปผ่านมานะคะถ้าสนใจกิจกรรมของเราบาทเดียว
เพื่อความเป็นระเบียบแล้วก็สะดวกนะคะ ในการซื้อสินค้าแล้วก็ ชำระเงินของพี่น้องกันเองนะคะ
เงินหนึ่งบาทแล้วก็ขึ้นมาบนเวทีหรือว่าอยู่ด้านหน้าเวทีมาร่วมสนุก
ก็ต่างฝ่ายต่างเอื้อกันนะคะ ผู้ซื้อและผู้ขายนะคะ
อ่า
เต้น ร้องเพลง
ไม่ค่ะข้างใน
โชว์โชว์
ช่วยกันนะคะ ที่จะทำให้ทุกอย่างราบเออราบรื่นนะคะ เป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็สะดวกในการ
เดี๋ยวท่านผู้ชมทางบ้านและท่านผู้ชมที่อยู่ตรงนี้ไม่เชื่อนะคะว่า
ทำนะคะ มาวันนี้สินค้าก็จัดวาง
อาจจะยัดไส้ก็ได้ข้างในเป็นฟางอะไรอย่างนี้นะคะ
ให้เห็นโดยง่ายเพื่อจะ
นี่นะคะของจริงค่ะ
หยิบ ซื้อกันนะคะ
ไร้น้ำมัน
<laughs> ดูหน้าตาพี่น้องกันนะคะ
นี่จริงนะคะบาทเดียวนะคะ
เดี๋ยวลองไปดูจุดอื่นๆนะคะ
อย่ายืนดูเฉยๆค่ะคุณพ่อคุณแม่คะเราบาทเดียวจริงๆนะคะแค่มาร่วมกิจกรรม
จุดแลกคูปองก็มีนะคะ ในฝั่งของตลาดอาหารก็มีหลายๆเมนูนะคะ
เรานะคะ ขอบคุณ
ในจุดแลกเงินเรารับเฉพาะ แบงค์ห้าร้อยและแบงค์พันที่จะมาแลกเป็นแบงค์ย่อยๆ เพื่อจะไปซื้อสินค้านะคะ
ได้อีกได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ส่วนใหญ่ก็จะอ้าว <laughs> อยู่ส่วนไหนอะ อยู่ส่วนไหนคะ
ด้านหน้าพร้อมหรือยังคะ
อยู่ส่วนแลกเงินค่ะ แบงค์พันกับแบงค์ห้าร้อย
หรือไม่
ในงานนะคะ ร้านค้าต่างๆ จะไม่ได้รับแบงค์พันกับแบงค์ห้าร้อยให้ท่านผู้ชมที่มานำแบงค์พันกับแบงค์ห้าร้อยมาแลกตรงนี้นะคะ เพราะว่าตรงนี้เราจะมีเครื่องที่จะตรวจสอบนะคะ ว่าเป็นธนบัตรจริงหรือว่าธนบัตรปลอมนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะอำนวยความสะดวกให้ร้านค้าด้านในที่จะได้ไม่ต้องมานั่งตรวจเช็คแต่เราจะเป็นศูนย์รวมที่จะตรวจเช็คตรงนี้ให้บริการพี่น้องนะคะงั้นถ้าเป็นไปได้พี่น้องก็นำแบงค์ย่อยมาก็จะสะดวกสำหรับพี่น้องที่สุดนะคะ แต่ถ้าจำเป็นจริงๆมีแบงค์พันกับแบงค์ห้าร้อยก็เชิญมาแลกตรงนี้นะคะ นะคะจะเป็นศูนย์นะคะที่รับแลกแบงค์พันกับแบงค์ห้าร้อยค่ะ โอ้พี่น้องวันนี้มาคึกคักมากเลยนะตั้งแต่มานั่งนี่ก็ยังไม่ได้หยุดค่ะเพิ่งได้หยุดตอนที่พี่มานี่แหละ ก็รู้สึกรู้สึกเอ่อก็ยินดีที่ได้บำเพ็ญนะคะแล้วก็ตั้งแต่ตรวจมาตั้งแต่เช้าเจอแบงค์ปลอมหนึ่งใบ ใช่แต่แต่เราก็เอ่อก็เข้าใจว่าคนมาแลกเนี่ยท่านอาจจะมีเจตนาหรือไม่มีเจตนาอย่างไรไม่ทราบได้นะคะพอพบเราก็ต้องขออภัยท่านนะคะว่าอันนี้เราขอไม่รับแลกจริงๆนะคะ เพราะว่าพอตรวจสอบแล้วมันไม่ได้เป็นแบงค์แบงค์ที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ก็มีความรู้สึกรู้สึกดีสนุกดีไม่เคยมาเป็นฐานนี้ มาตอนแรกก็ตื่นเต้นเล็กน้อยว่าแบบจะตรวจเป็นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออแต่ก็ไม่ได้ยากเรียนรู้ได้ค่ะ สนุกดีค่ะ ยินดี ยินอันชื่อยินดีนะคะ ยินดียังยินดีอยู่ค่ะ อนุโมทนาค่ะ
ข้าวยังคะ
ขอก็ทานรองท้องมาหน่อยหนึ่งแล้วทานอาหารสุขภาพรองท้องมาค่ะเดี๋ยวมื้อต่อไปที่ตลาดปากน้ำค่ะ
ลูกงานนะคะ ถึงกี่โมงคะ
ก็ทำเรื่อยๆอะค่ะเหนื่อยก็พักค่ะ
ค่ะอันนี้ก็เป็นจุดแลกเงินอย่างที่น้องเราให้ข้อมูลนะคะอันนี้ ดูเราดูวิธีการซื้อสินค้าวิธีการนำกลับไปอันนี้น่าจะเป็นรถมาจากบ้านนะคะมันมีความต่างจากที่นี่นะคะที่จะเอื้อในการบริการ การมีรถเนี่ยค่ะอันนี้เป็นรถของในส่วนของมาร่วมกับงานนะคะเป็นการเอื้อกับพี่น้องที่จะมา มีรายได้จากช่วงงานตลาดระยะแต่เราก็ต้องมีการพูดคุยกันนะคะมีข้อตกลงกันว่าจะทำลักษณะไหนเพื่อไม่ให้การ ทำให้อย่างถูกต้องถูกตรงนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเราจะมีการพูดคุยแล้วก็ลงมติกันเป็น ของหมู่กลุ่มนะคะจะไม่ได้มีการทำของใครคนใดคนหนึ่งนะคะนี่คือวิถีชีวิตของชุมชนของเรานะคะ อันนี้ในส่วนของหมอนนะคะ ร้านดินอุ้มดาวนะคะ ผ้าไทย อันนี้ก็ เด็กๆมากับผู้ปกครอง เห็นความสามารถแล้วก็ศักยภาพของแต่ละท่านอย่างดีเลยนะคะมีความแข็งแรงแข็งแกร่งที่จะนำสินค้ากลับไป ยังจุด ที่จอดรถของตัวแต่ละท่านเองนะคะ ถ้าใดสนใจมาได้เลยนะคะเวลานี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เดี๋ยวช่วงเที่ยงร้านเครื่องมือการเกษตรก็จะหยุดพักว่าพักก่อนหนึ่งชั่วโมงค่ะแต่ว่าแถวก็ยังมีพอสมควรนะคะก็ทยอยทยอยเปิดเข้าไปซื้อสินค้า ตามลำดับนะคะอันนี้ในส่วนกระเป๋า ก็ยังได้รับความนิยมกันอยู่นะคะ เดี๋ยวพี่น้อง ก็สามารถติดตามในช่องทางอื่นๆในช่วงเวลา ต่อจากนี้ได้นะคะเจอการประชาสัมพันธ์การถ่ายทอดสด ของช่องทางใดก็สามารถติดตามได้แล้วก็สอบถามข้อมูลได้เพิ่มเติมนะคะ สำหรับช่องทางนี้นะคะ TikTok บุญนิยมน่าจะขอหยุดพักการถ่ายทอดสดไว้ก่อนนะคะสำหรับในการสื่อสารข้อมูลงานตลาดอาริยะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ราชธานีอโศกในครั้งนี้นะคะได้เห็นบรรยากาศโดยรวมกันแล้วนะคะก็ แต่ละท่านก็ มาร่วมกันได้นะคะในงานนี้ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอยุติในช่วงนี้ก่อนนะคะแล้วพบกันในช่วงต่อไปหรือโอกาสต่อจากนี้นะคะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะแล้วแลกเปลี่ยนส่งข้อมูลกันมาค่ะ